สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคุณครูนันทิยาแก้วเทศนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ค่ะ จากที่คุณครูนะคะได้ตรวจใบงานของนักเรียนนะคะ ในช่วงที่นักเรียนทำใบงาน on hand นะคะ แล้วนำมาส่งคุณครูนะคะ จากที่การตรวจไปแล้วเนี่ยคุณครูสังเกตนะคะ และประเมินผลแล้วเนี่ยนักเรียนหลายคนนะคะยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของคำคล้องจอง วันนี้คุณครูเลยจัดทำคลิปการสอนเรื่องคำคล้องจองนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเป็นการสอนซ่อมเสริมให้นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้และเข้าใจในเรื่องของคำคล้องจองมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะค่ะหนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของคำคล้องจองได้ค่ะสองนะคะ นักเรียนสามารถเขียนคำคล้องจองได้สามนักเรียนมีมารยาทในการอ่านและการเขียนนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มเรียนรู้นะคะ ในหัวข้อที่คุณครูจะนำมาซ่อมเสริมในเรื่องคำคล้องจองกันเลยนะคะ ค่ะ หนูดูนะคะ นักเรียนดูนะคะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตใช้ปากกาขอเป็นสีแดงนะคะ ค่ะคำแรกนะคะเราจะอ่านว่านาคำที่สองก็จะอ่านว่าพาคำที่สามอ่านว่าอานะคะ นักเรียนสังเกตนะคะทั้งสามคำนี้นะคะคำว่านาพาและอานะคะ จะเป็นไงคะเสียงสระอาเหมือนกันนะคะอ่ะดูสไลด์ถัดไปค่ะคำว่าปูคำว่าดูคำว่าขู่นะคะ ทั้งสามคำนี้นะคะ ปู ดู และคำว่าขู่นะคะ เสียงสระอูเหมือนกันนะคะ สไลด์ถัดไปค่ะคำว่าหายคำแรกอ่านว่าหายนะคะคำที่สองอ่านว่าลายคำที่สามอ่านว่าปลายนักเรียนดูนะคะ ทั้งสามคำนี้นะคะลูกออกเสียงสระอาเหมือนกัน และตัวสะกดมาตราเกยเหมือนกันนะคะ ออกเสียงมาตราแม่เกย แม่เกยคือมาตราตัวสะกดที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ สไลด์ถัดไปค่ะคำแรกอ่านว่าใจคำที่สองนะลูกอ่านว่าใส่ และคำสุดท้ายอ่านว่าให้ นะคะ ทั้งสามคำนี้นะคะนักเรียนออกเสียงอะไรเหมือนกันคะ ใช่ค่ะ ออกเสียงสระไอเหมือนกันนะคะ สระไอเหมือนกัน นะคะ ต่อมาค่ะ สไลด์ถัดไปนะคะคำว่า คำว่าอะไรคะนักเรียนคำว่าเกาะ นะคะ ขอโทษนะคะ ขอลบนิดนึง นะคะ คำว่าคำแรกอ่านว่าเกาะนะคะคำที่สองอ่านว่า เงาะ และคำที่สามอ่านว่าเพราะ นะคะ อ่านว่าเพราะนะคะ นักเรียนคะนักเรียนจะสังเกตได้ว่า ทั้งสามคำนี้นะคะ ออกเสียงอะไรคะนักเรียน ออกเสียงสระออกเหมือนกันนะคะ ออกเสียงสระออกเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะนักเรียน เรามาดูสไลด์ถัดมานะคะ ค่ะ คำว่ามานะคะคำว่ามาค่ะ ก็จะคล้องกับคำว่านา นะคะ คล้องกับคำว่านานะคะ คล้องจองกัน เพราะว่ามีเสียงสระเดียวกันนั่นเองนะคะ สระอาเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าดีค่ะ ดีก็จะคล้องจองกับคำว่าปีนะคะ ออกเสียงสระเดียวกัน คือสระอีเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะ คำว่าเตยนะคะ ก็จะคล้องจองกับคำว่าเขยนะคะ มีสระเดียวกัน และมีตัวสะกดมาตราเดียวกันค่ะ มาตราเดียวกันคือมาตราแม่อะไรคะนักเรียน มาตราแม่เกยเหมือนกันนะคะ แม่เกยเหมือนกันนะคะ ยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ คำนี้ก็จะอ่านว่าตอเอยอเตย ขอเอยอเขยนะคะ ต่อมาค่ะ คำนี้นะคะคำว่าสาวนะคะ ก็จะคล้องจองกับคำว่ากาวนะคะ มีสระเดียวกันและมีตัวสะกดมาตราเดียวกัน ตัวสะกดมาตราในที่นี้ก็คือมาตราแม่เกิลนั่นเองนะคะ มาตราแม่เกิลวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ อันนี้ก็จะอ่านว่าสออาวอสาว กอาวอกาวนะคะ มีเสียงสระเดียวกันนะลูกนะ แล้วก็มีตัวสะกดมาตราเดียวกันนั่นเองนะคะ ค่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะ คำคล้องจองนะคะคำคล้องจองเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัสนะคะคำคล้องจองมีหลายลักษณะ นะคะ ก็จะมีคำคล้องจองสองพยางค์หรือคำคล้องจองสามพยางค์นะคะ อ่าเรามาดูคำคล้องจองสองพยางค์ก่อนนะคะนักเรียนค่ะคำคล้องจองสองพยางค์จะมีลักษณะอย่างไรคะ ค่ะก็จะมีลักษณะที่ว่าคำที่สองของกลุ่ม หน้าคล้องจองกับคำที่หนึ่งของกลุ่มคำหลัง นะคะ ดูตัวอย่างนะคะเช่นตรงนี้นะคะชั่วนาตาปีค่ะ นากับตาคล้องคล้องจองกันนะคะนากับตาคล้องจองกันเพราะว่าอะไรคะนักเรียน สระอะไรคะ สระอาเหมือนกันค่ะ นะคะนาก็นออานาตออาตานะคะสระอาเหมือนกันนะคะ ก็เลยคล้องจองกันค่ะนากับตา นะคะต่อมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ คอขาดบาดตายค่ะคำว่าอะไรคะนักเรียนคำว่าขาดคล้องจองกับคำว่าบาดนะลูกนะ ออกเสียงสระอาเหมือนกันนะคะแล้วก็มาตราตัวสะกดมาตราแม่กดเหมือนกันนะคะขาดกับบาทนะคะอันนี้คล้องจองกันนะคะต่อมาค่ะรู้มากยากนาน มากกับยากนะคะออกเสียงสระอาเหมือนกันนะลูกนะมาตราตัวสะกดมาตรามาตราแม่กกเหมือนกันนะคะมากกับยากนะคะก็เลยเป็นคำคล้องจองกันต่อมาไว้เนื้อเชื่อใจลูก เนื้อกับเชื่อค่ะสระเอือเหมือนกันสระเอือเหมือนกันนะคะเนื้อกับเชื่อเลยคล้องจองกันนะคะ ต่อมาค่ะ สไลด์ถัดไปนะคะดูตัวอย่างนะลูกนะ มาลีสีสวยรวยรินกลิ่นหอมนะคะ ลีกับสีค่ะคำว่าลีกับสีนะคะคล้องจองกันนะคะลีกับสีคล้องจองกัน นะคะลีกับสีเพราะว่าออกเสียงสระอีเหมือนกันไงลูกนะคะต่อมาค่ะสวยสวยกับรวย สวยกับรวยนะคะสวยกับรวยคล้องจองกันค่ะสระเหมือนกันออกเสียงสระเดียวกันแล้วก็มาตราตัวสะกดเป็นไงคะนักเรียนมาตราตัวสะกดเดียวกันในที่นี้สวยกับรวยนี่คือมาตราแม่เกยเหมือนกันยอยักษ์เป็นตัวสะกดเหมือนกันนะคะต่อมาตรงในนี้นะคะ รินกับกลิ่นนะคะรินก็คล้องจองออกเสียงคล้องจองกันคำว่ากลิ่นนะคะเสียงสัมผัสคล้องจองกันนะคะสระอีเหมือนกันมาตราตัวสะกดมาตราแม่กลเหมือนกันนะคะรินกับกลิ่นนะคะต่อมาค่ะบ้านป้ากล้าหาญร้านค้าเสียงมันจะคล้องจองกัน นะคะเวลาฟังเสียงคำคล้องจองกันมันจะดูแบบว่า เหมือนมันมีเสน่ห์ในภาษาไทยนะคะนี่คือเสน่ห์ของคนไทยเรานะคะเป็นเสน่ห์ของภาษาไทยนะคะที่เขาแต่งแบบว่าถ้าเราแต่งเป็นคำคล้องจองมาเนี่ยฟังแล้วมันจะดูไพเราะเสนาะหูนะคะ อ่าคำว่าในที่นี้นะคะคำว่าป้านะลูกก็จะคล้องจองคำว่ากล้านะคะสระอาเหมือนกันนะคะป้ากับกล้าคล้องจองกันนะคะ บ้านป้ากล้าหาญร้านค้าต่อมาคำว่าหารค่ะ คำว่าหารก็คล้องจองกับคำว่าร้านนั่นเองนะคะหารกับร้านออกเสียงสระเดียวกันสระอาเหมือนกัน นะคะแล้วก็ ออกเสียงมาตราตัวสะกดก็คือออกเสียงมาตราแม่กลเหมือนกัน หารนี่ถึงจะเป็นยอยักษ์ตัวสะกดแต่เป็นมาตราแม่กลนะคะเพราะเราออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะหารกับร้านจึงเป็นคำคล้องจองกันนะคะ ค่ะคราวนี้เรามาดูคำคล้องจองแบบสามพยางค์บ้างนะลูกนะ คำคล้องจองแบบสามพยางค์ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะก็คือคำที่อะไรคะคำที่สามของกลุ่มหน้า นะคะคำที่สามของกลุ่มหน้าคล้องจองกับคำที่หนึ่งหรือคำที่สองของกลุ่มคำหลังนั่นเองนะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะเช่น ต่อความยาวสาวความยืดนักเรียนดูตัวสีแดงนะคะลูกคำว่ายาวกับสาวนะคะ ยาวกับสาวเนี่ยคือคล้องจองกันลูก นะคะ ยาวกับสาว เป็นคำที่คล้องจองกันเพราะว่าออกเสียงสระอาเหมือนกันค่ะลูกแล้วก็มาตราตัวสะกดเดียวกันเลยค่ะยาวนี่มาตราแม่เกิลสาวก็มาตราแม่เกิลนะคะ สองคำนี้เลยเป็นคำคล้องจองกัน นะคะ สไลด์ถัดไปนะคะ อ่าเรามาดูตัวอย่างกันต่อนะคะ คำว่าขิงก็ราข่าก็แรงค่ะคำว่ารากับข่านะลูกนะราสระอาข่าก็สระอาค่ะมันเลยเป็นคำคล้องจองกันเพราะออกเสียงสระเดียวกันสระอาเหมือนกันนะคะต่อมาค่ะยิ้มด้วยปากถากด้วยตา นะคะลูกปากกับถากค่ะลูกคล้องจองกันนะคะปากก็สระอาถากก็สระอาอันนี้ก็กอไก่เป็นตัวสะกดอันนี้ก็กอไก่มาตราแม่กกเหมือนกันเพราะฉะนั้นสองคำนี้คำว่าปากกับถากจึงเป็นคำที่คล้องจองกันนั่นเองนะคะ ต่อมาลูกตัดไม่ตายขายไม่ขาดคำว่าตายกับขายค่ะคล้องจองกันนะคะตายก็สระอาเหมือนกันขายก็สระอามาตราตัวสะกดก็มาตราแม่เกยเหมือนกันนะคะยอยักษ์เป็นตัวสะกดเหมือนกันนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะนกมีหูหนูมีปีกค่ะลูก หูกับอะไรคะ หูกับหนูนั่นเองสระอูเหมือนกันนะคะเลยเป็นคำคล้องจองนะคะเป็นคำคล้องจองกันนะคะสระเดียวกันนะลูกนะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบงานคำคล้องจองนะคะเพื่อให้นักเรียนเข้าใจในเรื่องคำคล้องจองได้ ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะก็คืออันนี้ฝากให้นักเรียนทำนะคะ ทำลงในสมุด นะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มป สาม ที่เราสร้างกลุ่มกันไว้ขึ้นมานะคะให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูได้ตรวจชิ้นงานนะคะ อขออนุญาตส่งเฉพาะไปงานหรือติดต่อสื่อสารกันเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการเรียนนะคะ อย่างอื่นไม่ต้อง ไม่ต้องส่งมาในไลน์นะคะ ค่ะ ตัวที่จะให้นะคะก็จะมีอยู่สองข้อนะคะลูกข้อแรกคือให้นักเรียนเขียนอะไรคะเขียนชื่อเพื่อนที่คล้องจองกันมาสี่ชื่ออันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้นะคะ จะมีชื่อทั้งหมดสี่ชื่อแล้วในชื่อทั้งหมดเนี่ย จะเป็นคำ เอ่อเอามาวางเอามาวางเรียงกันก็จะได้เป็นคำคล้องจองนะคะได้ภาษาที่แบบว่าฟังดูแล้วมันไพเราะเสนาะหูนะคะเช่นอันนี้ยกตัวอย่างมาทั้งหมดสี่ชื่อนะคะ ชื่อแรกคือปัทมา แล้วก็ต่อด้วยภาวินี ต่อด้วยคำต่อด้วยคำว่าศรีสุดาแล้วก็ชื่อสุดท้ายคือต่อด้วยคำว่าวารี นักเรียนดูนะลูกนะเวลาเอามาต่อเป็นคำคล้องจองกันคือมันต้องให้มันสัมผัสคล้องจองกัน ปัทมานะคะสระอาเหมือนกัน ภาวินีก็สระอานะคะมากับพามันคล้องจองกัน ค่ะปัทมาภาวินีคำว่าภาวินีเนี่ย นี่คำภาวินีลงท้ายด้วยสระอีนีนอยอีนี เราก็หาชื่อที่มันออกเสียงสระอีมาต่อต่อคำว่านีก็เลยได้คำว่าสีมานะคะ นีกับสีใช่ไหมคะปัทมาภาวินี และนีก็คล้องกับสีนะคะสีสุดา สีสุดาลงท้ายด้วยสระอาดาเราก็ต้องหาคำ ชื่อเพื่อนที่มัน ขึ้นต้นด้วยสระอาก็ได้คำว่าวาวามานะคะสีสุดาแล้วก็วารีนะคะดาก็คล้องกับคำว่าวา นะคะ ให้นักเรียนเลือกมาเลือกชื่อเพื่อนมา อขอเป็นชื่อจริงนะลูกนะเอาชื่อเพื่อนในห้องนะคะถ้านักเรียนบอกว่าคุณครูครับคุณครูคะ ชื่อเพื่อนในห้องหนูลองแล้วมันไม่คล้องจองกันนะคะงั้นอนุญาตให้ใช้ชื่อของพี่ๆรุ่นพี่หรือรุ่นน้องในโรงเรียนเราก็ได้นะคะที่นักเรียนรู้จักชื่อจริง นะคะหรือไม่ถ้าไม่รู้จัก ไม่รู้จักไม่จำไม่ได้ก็ลองหาชื่อ search ใน Google หรือในอินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้นะคะที่เป็นชื่อภาษาไทย นะคะขอเป็นชื่อจริงเอามาแต่งให้เป็นคำคล้องจองส่งคุณครูมานะคะขอสี่ชื่อนะลูกนะสี่ชื่อที่เอามาวางเรียงกันและให้มันสัมผัสคล้องจองกันนะคะ ส่วนในข้อที่สองนะลูกนะให้นำคำที่กำหนดให้เติมในช่องว่างให้ได้คำคล้องจองนะคะเอาคุณครูให้คำมาหมดแล้วนะคะให้คำมาในกรอบสี่เหลี่ยมนี้แล้วนักเรียนลองเอาไปเติมลงในช่องว่าง เมื่อเติมลงในช่องว่างแล้วลองอ่านดูซิว่ามันคล้องจองกับที่คุณครูให้มาไหม เช่นหวั่นไหวเนี่ยนักเรียนจะเติมอะไร หวั่นไหว มันลงท้ายด้วย ไหวไหวเนี่ยนะคะขอโทษนะคะมันนิดนึง คำว่าไหวนะคะ ไหว คำว่าไหวเนี่ย นะคะ มันลงท้ายด้วยสระไอ อ่าหนูจะเอาคำไหนมาเติมที่มันเป็นสระไออ่าก็จะได้คำว่าอะไรนั่นเองคะนักเรียนได้คำว่าใจนั่นเองนะคะหวั่นไหว ใจ ใจอะไรคะหวั่นไหว ใจหาย นะคะ ไหวก็คล้องจองกับใจนั่นเอง พอเข้าใจใช่ไหมคะนักเรียน นะคะ ลองไปทำดูนะคะไม่ยากนะคะส่วนคำว่าหายนักเรียนก็ต้อง คำที่อยู่ข้างหน้าคำว่าคำที่อยู่ข้างคำที่อยู่ถัดไปเนี่ยต่อจากคำว่าหายก็ต้องออกเสียงอะไรเหมือนกันคะนักเรียน ออกเสียงสระเดียวกันและก็มาตราตัวสะกดเดียวกันนักเรียนก็ต้อง ลองเลือกคำที่อยู่ในช่อง ในในในกรอบสี่เหลี่ยมที่คุณครู วางไว้ให้แล้วนะคะลองเลือกเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องทำให้เรียบร้อยนะคะทำลงในสมุดนะคะถ่ายรูปส่งคุณครูมาในไลน์กลุ่มของป สาม นะคะให้คุณครูได้ตรวจกันนะคะ ค่ะก็จะขอสรุปให้นักเรียนได้เข้าใจเรื่องคำคล้องจองนะคะสรุปแล้วคำคล้องจองนะคะก็จะมีทั้งสองพยางค์และสามพยางค์สรุปง่ายๆคือคำคล้องจองเนี่ยคือคำที่มีเสียงสระเดียวกันและตัวสะกดในมาตราเดียวกันแต่แต่พยัญชนะแต่พยัญชนะต้นนะคะต่างกันนะคะและอาจมีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้นะคะแค่ให้มีเสียงสระเดียวกัน นะคะเสียงสระเดียวกันและตัวสะกดในมาตราเดียวกันนะคะพยัญชนะต้นต่างกันได้เสียงวรรณยุกต์ก็ต่างกันได้ขอแค่อย่างเดียวค่ะเสียงสระเดียวกันและตัวตัวและตัวสะกดก็ต้องเป็นมาตราเดียวกันนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในเรื่อง คำคล้องจองมากยิ่งขึ้นนะคะ อ ขอบใจที่ตั้งใจเรียนนะคะ ถ้ามีปัญหา หรือไม่เข้าใจยังไงทักถามไลน์ส่วนตัวหรือโทรมาที่คุณครูได้นะคะทุกครั้งนะคะยินดีให้คำปรึกษานะคะหวังว่าคลิปนี้คลิปเรื่องคำคล้องจองนี้คงจะเป็นประโยชน์ กับนักเรียนนะคะเป็นอย่างมากนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ